สวัสดีค่ะ เช้ามืดวันนี้ วายก็ได้ลุกขึ้นมาเตรียมแล้วนะคะ เตรียมข้าวของ ที่เราจะเส้นเช้านะคะ อันนี้ส่วนที่เส้นที่บ้านนะคะ ส่วนที่วัดก็ต้องอีกสักครู่เราก็ลงมือทำนะคะ เราจะไปทำพิธีที่วัดนะคะแต่ส่วนที่นี่เราจะเส้น เส้นเจ้าที่เส้นแม่นางธรณีนะคะ เราก็จะมีอาหารหวานข้าว มีประมาณนี้แหละค่ะบ้านๆเรานี่เนาะ นะคะ อ่า เพื่อประเพณีของเราเนาะที่สืบเนื่องกันมา ก็จะมีตามนี้นะคะ ร้อนๆนะคะ เราก็จะออกไปเส้นนะคะ สายๆเราก็ไปทำเพลที่วัดเนาะทำพิธีเนาะ เผื่อเขาอนุญาตให้เราถ่ายเราก็จะได้ถ่ายประเพณีทางนี้ให้ชมนะคะ เบาๆแค่นี้ก่อนนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ยามเช้าเพื่อนๆนะคะ วันนี้วันพระทำบุญนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม